สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างราตรีจะมาสอนวิธีทำแกงเผ็ดเป็ดย่างกันนะคะ โควิดระบาดเยอะมากเลยค่ะ เลยซื้อกับข้าวมาเตรียมไว้ทำกับข้าวกินเองไม่ต้องออกไปตลาดนะคะ ก็มีวัตถุดิบของเรา เนื้อเป็ดที่เขาย่างมาแล้ว แล้วก็มีหางกะทิ หัวกะทิ น้ำมันพืช สับปะรด พริกแกง น้ำปลา น้ำตาลทรายแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงเขียว ผงปรุงรส มะเขือพวง ใบโหระพา มะเขือเทศ ได้เครื่องปรุงครบแล้ว วัตถุดิบเราก็ครบแล้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ไฟร้อนก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันนิดเดียวพอค่ะ เราจะผัดพริกแกงก่อนนะคะ ให้มันหอมก่อน เอาตามชอบค่ะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำกะทิลง <coughs> แล้วก็คนต่อไปนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จนกะทิแตกมันดีพอกะทิแตกมันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อเป็ดลงไปใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่น้ำกะทินะคะ หางกะทิที่เราเตรียมไว้ ให้มันท่วมเนื้อเป็ดเลยค่ะ ให้มันท่วมเนื้อเป็ด เปิดไฟแรงนะคะ อันนี้ เราไม่มีน้ำตาลปิ๊บนะคะ เราก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดงแทน พอน้ำแกงเดือดแล้ว เราก็จะเอาสับปะรดลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปได้เลยค่ะ ปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่ง เราก็เอามะเขือพวงลงไป ตามด้วยใบโหระพาค่ะ พอใบโหระพาสุก เราก็ตักชิมดูรสชาตินะคะว่าอร่อยหรือยัง หรือว่าถ้าใครชอบรสชาติอะไรแบบ กลมกล่อมหรืออะไรก็เพิ่มเองเลยนะคะ ปรุงเพิ่มได้ค่ะ ตามใจชอบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยรับประทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน แกงเผ็ดเป็ดย่างสูตรช่างราตรี น่าอร่อยไหมครับคน พร้อมข้าวสวยร้อนๆ ขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย